เอาละครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้เราก็อยู่ใน map Rock Fruit นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวมาเริ่มต้นมาเนี่ยผมก็เดินสำรวจก่อนนะครับ อ่า มันไม่มี quest ให้รับเลย อันนี้คืออะไรเดนจิสกิลเดมอน เฮ้ย เบคอนรูท อ๋อ อ้าวแล้วเราจะไปหาเบคอนจากไหนวะ ว่าเราต้อง มันไม่มี quest ให้ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาฟาร์มเบคอนนะ เฮ้ย ทุกคนมันให้เบคอนเรามาว่ะ มัน drop เบคอนนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบคอน อ๋อ นี่มันจะย่างเบคอนให้เรานะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดูเวล อ๋อ โอเคครับ อ๋อ นี่คือมันให้เลเวลเรานะครับ อุ้ยดู เฮ้ย บ้าไปแล้ว เวลพุ่งจัด เลเวลผมพันแปดแล้ว โอ้ พระเจ้า เลเวลมันไหล เฮ้ย เนี่ย ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยจาน กูยังไม่ทำพี่อะไรเลย อ่า โอเคครับ ก็มันเหมือนมี dungeon นะครับ ตรงนี้ มันจะได้ item ในตำนานนะครับ แล้วก็มี item ลับนะ แล้วก็บาง item ลับอะไรนี่แหละนะครับ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรา ตอนนี้เวลเราก็หยุดอัพแล้วนะ เราได้เวลมาประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวฟันทีเดียวตายครับผม โอ้ย โอ้ย โคตรเวอร์อะ แล้วมันสุ่มผลได้ป่ะทุกคน มีสควิดเกมด้วยเหรอ อันนี้คือฟรีอะไรอ่ะ อ่า พัวนะครับ อ๋อ เราสามารถหาเพชรได้นะครับ เราได้กระดูกอะกระดูกได้เพชรหนึ่งเหรอขาย อ๋อ โอเคครับ ที่จุดใจกลางนะครับ อ่า สีฮาคิ แล้วก็อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ผลเหรอ ไอเทมแล้วป่ะเราลองกดสุ่มดิ อะตอมิก เฮ้ย ได้อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เรา เราได้อัน I am atomic เหรอ อ๋อ atomic เหรอ อ๋อ แล้วก็ ทำในสวรรค์คืออะไรวะ ได้ปะ มีฮอกว่ะ เขาว่าคุณต้องมี แมว และหิน กล้วยหน้ากากตัวตลก ลูกแก้วสีฟ้า อ๋อ นี่คืออะไรครับ อ๋อ ลูกแก้วสีฟ้าเว้ย นี่ไงเราได้ละ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะใหม่แล้ว มันก็มีตัวตลกเต็มไปหมดครับ ทำหาอะไรเลย แล้วก็มีบอสบาร์กี้ โอเคครับ เดี๋ยวตีบาร์กี้ดิ อ่า โอ้ บาร์กี้ดรอป อ๋อ มันบอกว่าโอกาสสิบห้าเปอร์เซ็นต์หน้ากากตัวตลก แล้วผมยังไม่ดรอปนี่ไง ได้แล้ว นี่คือเกาะอะไรวะทุกคน เกาะดราก้อนบอล เอ้า โอ้โห โดนตีทีเดียวตาย ไม่ใช่ล่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เอาละ ตอนนี้ผมก็รีเวล อ่า หนึ่งหมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำโยรุกันนะโอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ โอเค